ก็เขาบิ้วอารมณ์ในการติดตามมาว่ามันไม่สามารถจบได้ที่เพื่อไทยตั้งนายกสำเร็จ
เออ ครับ
อุตส่าห์มีพลังชูวิทย์เนี่ยระดับชูวิทย์แฉแล้วเนี่ย
อ่า
เศรษฐาต้องพังดิ
เออชูวิทย์ก็ออกมายอมแล้วไง
แล้วถ้าเศรษฐาไม่พังเนี่ยอ้าวพลังชูวิทย์หายไปไหนอ่ะ
เออ
คือแบบคุณชูวัฒน์เก็ตป่ะ
ฮะ get
เราคาดหวังสูงมากว่าเกมเนี้ยมันจะไม่จบลงง่ายๆในฐานะคนที่ตามข่าวดราม่าการเมืองมาโดยตลอดแต่เผลอๆมันอาจจะจบลงง่ายๆจริงๆ
เออ เออ ครับ เออ
ตามคาดทั้งหมดเลย
ครับ
ตั้งแต่ก่อนและหลังเลือกตั้งว่าในที่สุดก้าวไกลไม่ได้เป็น
ครับ ครับ
แล้วเพื่อไทยได้เป็น
แต่เชื่อเถอะว่าซีรีส์นี้มันไม่ได้จบ
เออ
16 ตอนมันเป็นมหากาพย์มันมีซีซั่น2ซีซั่น3 แน่นอนจะตั้งครม.การคุยเรื่องนโยบายจะปฏิรูปกองทัพ
ครับ ฮะ
พรรคร่วมเอาไหม
ครับ
มันยังจะทะเลาะกันอีกเยอะ
อืม
อันนั้นก็คงจะมี
รวมทั้งรัฐธรรมนูญแก้หมวด1หมวด2ไหมพอพ้นไป9เดือนก้าวไกลขยับไหมเพราะสวเปลี่ยนชุดแล้วนี่
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวนะ
ก้าวไกลขยับไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ยังมีอีกเยอะ
ไม่มีแก้ฮะหมวดหนึ่งหมวดสองไม่มีแก้คุณคิดว่าจะบ้าหรือเปล่า ยิ่งเป็นรัฐบาลนี้ยิ่งไม่มีทางแต่ว่า
ครับ
แต่ว่านี่หมายถึงว่า
เดียวละ
คุณปลื้มกำลังจัดว่าเพื่อไทยอยู่กลุ่มนี้แล้วใช่ไหม กลุ่มพลังประชารัฐกลุ่มรวมไทยสร้างชาติแล้ว
ไม่ใช่ผมคืออย่างนี้พูดตามตรงนะคือการจัดรายการในแต่ละวันเนี่ยนะฮะมันมีดิเลมม่าอย่างมากนะฮะ
อ่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้องการจะชี้ให้เห็นในสิ่งที่เหมือนกับว่าคนเห็นเองได้
ใช่ครับ
ครับ
เขาไม่ได้ไปอยู่คืองี้เพื่อไทยไม่ได้ไปอยู่พวกพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ฮะ
แต่ว่าถ้าคุณชูวัฒน์จะใช้คำนั้นผมก็จะใช้ คำตรงกันข้าม
อ่า
ก็คือสสรวมไทยสร้างชาติและสสพลังประชารัฐเนี่ยแหละ จะค่อยๆขยับมาอยู่ก๊วนเดียวกับสสเพื่อไทย
อ่าฮะ
แต่ขนาดประโยคเมื่อกี้ยังไม่อยากจะพูดเลย
เออ
เพราะบางเรื่องให้คนค่อยๆเห็นกันเอง
เออ
ในอนาคต
ในสิ่งที่มันค่อยๆ เป็นไปโดยธรรมชาติ
ใครกลืนใครแค่นั้นแหละ
ครับครับเพราะฉะนั้นท่าทีของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะมาร่วมกับเพื่อไทย
ครับมันแค่อยู่ที่ว่าถึงวันโหวตเนี่ยเดี๋ยวจะมาสักกี่คนแล้วก็สวจะมาด้วยหรือไม่
ครับ เออ
คือไอ้ความสวยงามคือที่เราลุ้นกันสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหม
ครับ
ว่าเพื่อไทยจะโดนหลอกหรือเปล่า
อืม
ผมมีความรู้สึกว่ามันจะไม่สนุกขนาดนั้นละ
เออ
ก็คือว่ามันอาจจะม้วนเดียวจบ
อ๋อ
แล้วก็โหวตได้ เพราะว่าไอ้แบบที่เราคิดว่ามันเป็นซีรีส์ซึ่งเขียนไปแล้วก็ถ่ายไปอ่ะแต่ที่เมื่อวานสื่อเราคุยกันชูวัฒน์ผมคิดว่ามันอาจจะไม่น่าตื่นเต้นขนาดนั้น
ครับ เออ เออ ครับไม่ใช่ละครช่องเจ็ดละ
ก็คือเผลอๆก็คือว่าละครการเมืองฉากนี้มันจะจบลงด้วยการที่เศรษฐาได้เป็นนายกจริงๆ
จบ ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรให้เราตื่นเต้นสักพักละ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เป็นรัฐบาลปกติบริหารประเทศแล้วก็ เริ่มนิ่งๆเงียบๆแล้ว
ค่ะ
เราต้องไปหาดราม่ากับเรื่องอื่นแทน
อ่
ฮะ
อันนั้น
า
ก็อาจจะมีเรื่องนโยบายเรื่อง
คือ
ครับ
ซึ่ง
รัฐธรรมนูญ
ครับ
มันไม่สนุก
เรื่องอะไรก็ว่ากันไป
เรื่องนโยบายมันไม่สนุก
ครับ มันพอ
แต่มัน จะให้จัดตั้งรัฐบาลกันไป4
มันจะได้มันก็ได้เลยเนาะ
ปีเลยไม่ไหวนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทำให้คะแนน ที่พรรคเพื่อไทยเขาพยายามรวมที่นั่งอยู่เนี่ยให้มัน
ครับ
ขยับไปได้บล็อกใหญ่ละแต่คราวนี้มันก็ยังไม่
อืม
แต่ว่า
พอนะยังไม่พอ
อืม
เขาไม่ได้ร่วมรัฐบาลนี่
ไม่ร่วมหรือไม่ร่วมอันนั้นก็แล้วแต่
เขายังพูด
แค่โหวตนายกให้เฉย
ระดับแค่บอกว่าโหวตให้ยังไม่มีเงื่อนไขร่วมรัฐบาล
ๆอ๋อ
ใช่ใช่
โหวตให้เต็มพรรคเลยพูดง่ายเป็นมติพรรค
ครับ
มา
แต่ว่าอย่างนี้ถือว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วหรือยัง
คืออย่างนี้อันนี้สำคัญนะฮะแท็กติกในการที่จะโหวตให้โดยที่ยังไม่บอกว่าร่วมรัฐบาลเนี่ย
อืม ครับ
โดยที่เบื้องหลังอาจจะบอกว่าร่วมหรือไม่ร่วมอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่างเป็นทางการคือจะโหวตให้เฉยๆเนี่ย
อืม
มันแปลความว่าอาจจะเปิดทางให้ก้าวไกลมีโอกาสในการช่วย ยกมือให้
อ๋อ
ก้าวไกลมีความรู้สึกว่าสามารถยกมือให้ได้
ครับ
เพราะว่าลุงลุงไม่ได้มาด้วย
อ๋อ
ก็เลยก็น่าสนใจว่าแท็กติกนี้มันจะ work หรือไม่
ครับ
เพราะว่าก้าวไกลเขาก็อยู่ในช่วงซึ่งมี dilemma
อ่า
ว่าเขาจะแสดงสปิริตช่วยเพื่อไทยไหมหรือไม่ทำดี
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยคุณไผ่ลิกเขาก็มาแนวนี้ก็คือว่าเขาพร้อมแล้วแหละแต่ว่าเขาเปิด
ทำไมพลังประชารัฐต้องเปิดทางให้ก้าวไกล
ไม่คือพลังประชารัฐกำลังจะช่วยเพื่อไทยไง ให้ตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
ครับ
ในที่นี้ก็
คือถ้าพลังประชารัฐมา40คนเนี่ยแปลว่าสวก็พร้อมจะยกมือให้ด้วยไหม
อืม
ไม่ได้เป็นเช่นนั้น
ครับ
ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะยกเว้นซะว่ามีไฟเขียวไปที่สวจริงๆว่าให้ยกมือให้
อืม
คืออันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อไทยเขานั่งวิเคราะห์อยู่ไงว่าที่พลังประชารัฐเทคะแนนให้เนี่ย
ครับ เออเซอร์ไพรส์ไหม
สวมาเป็นแพ็คด้วยหรือเปล่า ถ้าสวมาเป็นแพ็คด้วยก็คือจบจริงๆก็คือว่าเพื่อไทยตั้งสำเร็จ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ถ้าสวไม่มาเป็นแพ็ค
อืมอืม
ก็คือว่าเดียวนี้มันยังไม่สำเร็จ
อ่า
เรียบร้อยก็ผมก็ไม่รู้คือ
แต่การวิเคราะห์ของคุณปื้มเนี่ยมันทำให้เห็นว่าพลังประชารัฐไม่ได้เท่ากับสว
ยกเว้นซะว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยชัดเจนขนาดนั้นไปที่สว
อื
ใช่ไหม
ม
คือบล็อกที่สวเนี่ย
ครับ
ก็คือว่ายอมมาด้วยเต็มที่
อืม
โดยที่พลังประชารัฐเนี่ยมาเป็นแพ็กเกจกับสว
อื
ก็คือว่าพูดง่ายๆคือไม่มีหลอก
ม ครับ
ไม่มีหลอกเพื่อไทย
อ่า
ซึ่งอันนี้
โหวตให้แน่
โหวตให้แน่สวมาด้วยนะไม่ต้องเป็นห่วงแต่ว่าผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาดีลกันอย่างนั้นหรือเปล่า
คุณชูวัฒน์คิดแบบเดียวกับคุณปลื้มไหม
ผมไม่รู้เหมือนกัน คือ
ผมคิดว่าเขาอาจจะ เตรียมร่วมรัฐบาลเลย เพียงแต่ว่าในจะประกาศในจังหวะไหน
อ่า
แค่นั้นเองผมคิดว่ามัน ไม่มีเหตุผลที่เขาจะยกมือให้เพื่อไทยโดยไม่มีเงื่อนไข
ครับ
อ๋อใช่ใช่
อื
อันนั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง
แ
ม
ชัดเจน
ต่ที่คุณปลื้มตั้งข้อสังเกตก็คือว่าผมก็อาจจะเห็นว่าหรือว่าเพื่อไทยเองก็ไม่มั่นใจว่าพลังประชารัฐมาไม่ได้เท่ากับสวมาด้วยแปลว่าสวอาจจะคุมโดยประยุทธ์มากกว่าประวิตร
ใช่
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ความหมายนี้ก็ยังอ่านไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องเปิดทางก้าวไกลแต่
อืม อ่า
ก็ใช่ถ้าพลังประชารัฐโดดร่วมเป็นร่วมรัฐบาลเลยเนี่ยก้าวไกลอาจจะไม่โหวตให้
ครับ อืม
อันเนี้ยค่อนข้างเชื่อได้ว่ามันจะมีเหตุผลที่จะไม่โหวตไงทีนี้ที่เขายังกักอยู่
อ่า
โหวตให้แต่ไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับ
โดยหวังก้าวไกลจะโหวตให้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ต้องคิด
อืมนะฮะ
คือสำหรับเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไงสมมุติว่าถือเวลาสวเบี้ยว
อ่า
ไม่มาอะไรเงี้ยไม่มาเลยอาจจะมีอาจารย์วันชัยแสนสิริเนี่ย
ครับ
แสดงท่าทีอยู่คนเดียว
สอนสิริสอนสิริ
สอนสิริ
สอนสิริ
เออ
แสนสิริ
เนี่ยขออภัย
แสนสิริแล้วคุณเศรษฐานะ
หมายถึง
ใช่ตอนนี้แสน
มันอยู่ในหัวแล้ว
เออเอามารวมกันไปหมดละ
สิริขึ้นสมอง
เออ
ฟังคุณชูวิทย์คุณสนธิเนี่ย
เออ
คราวนี้ประเด็นคือว่าไม่ตกลงคือก็คือว่าถ้าเกิดถึงเวลาเพื่อไทยเขาชัวร์ 100% เนี่ย
ครับ
เขาอาจจะไม่ต้องวิ่งไปหาก้าวไกลไงแต่ว่าเขาต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเหมือนกัน
อ่า
ว่าอาจจะเป็นสววันชัยแสน
สอนสิริเออ
สอนสิริเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่แต่ผมว่าเพื่อไทยเองเนี่ยก็ยังหวังให้ก้าวไกลยกมือให้ไง
ใช่ไหม
ครับ
ในแง่หนึ่งก็คือว่าโอเคไม่ได้ร่วมรัฐบาลกันหรอกใช่ไหมชะตากรรมไม่สามารถจะรักกันได้
ครับ อืม
แต่ว่ามันก็จะทำให้บรรยากาศของการสมานฉันท์มันเกิดไงอันนี้อาจจะเป็นอเจนดาที่ซ่อนเร้นอยู่
อ่า ครับ
อาจจะไม่ได้เอามาขายอะไรมากมายแต่ว่า
อืม
ถ้าบรรยากาศมันยกมือให้กันทุกพรรคมันก็ดีกว่าอยู่ละมันก็ทำให้เพื่อไทยดูมีแรงผลักดันที่ยังมีโมเมนตัมต่อในการเป็นรัฐบาล
ครับ อ่า ครับ ครับแต่ว่าท่าทีของรวมไทยสร้างชาตินะฮะโดยคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับออกมาพูดล่าสุดตะกี้นี่เอง คือยังไม่ได้บอกนะว่าจะโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่ายังแทงกักอยู่ยังไม่ชัดเจนเหมือนกับพรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งท่าทีนี้นะฮะคุณธนกรวังบุญคงชนะให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะโดยคุณธนกรเนี่ยนะครับก็พูดถึงกระแสข่าวที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยชวนพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมรัฐบาลว่าตนเนี่ยคุ้นเคยกับคุณสมศักดิ์นะฮะเพราะอยู่กันมานานเหมือนเป็นคนในครอบครัวที่ผ่านมาเจอกันคุยกันเรื่องการเมืองเหมือนกรณีที่คุณสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์ถ้ามาก็ควรมาทั้งพรรคเปรียบเสมือนเป็นการส่งสัญญาณมาทางตนแต่ปัญหาคือไม่ได้อยู่ในวงเจรจาไงเป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคดังนั้นตนเองทำหน้าที่ได้แค่ส่งสัญญาณให้กับพรรคทราบว่าทิศทางเป็นอย่างไรส่วนพรรคจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่ซึ่งพรรคอาจจะมีการประสานงานกันแล้วก็ได้ซึ่งเรื่องนี้ตัวเองไม่ทราบ
อ๋อคุณธนกรเขาก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องซึ่ง ทางพรรคอาจจะมีการประสานงานกันโดยที่ตนเองไม่ทราบ
ใช่
แล้วแต่ว่ามันเหมือนกับว่าสื่อพยายามที่จะวิ่งไปถามคุณสมศักดิ์เพราะว่าคุณสมศักดิ์รู้จักกับคุณธนกร
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วคุณสมศักดิ์ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะมารวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ครับ
มาเป็นทั้งพรรคจะดีกว่า
ครับ
ไม่ใช่มาเป็น แยกวงมาอะไรเงี้ย
ครับ
คุณสุชาติชมกลิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในรวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกันแล้วก็เคยอยู่พลังประชารัฐและคุณสุชาติชมกลิ่นเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากจะร่วมรัฐบาลเนี่ยจะต้องไปทั้งพรรค อย่างไรก็ดีสิทธิ์ในการโหวตเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนถ้าจะไปก็ต้องไปทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติยึดหลักบ้านเมืองถ้าโหวตแล้วบ้านเมืองไปได้ทำไมจะไม่โหวต
ครับ
ไม่ขัดข้องที่จะร่วมงานการเมืองกับพรรคเพื่อไทยแม้จะเคยอยู่ต่างขั้ว รวมถึงพลังประชารัฐ แล้วก็ร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่เคยมีปัญหาไม่เข้าใจกันมาก่อนขณะนี้มีความเข้าใจกันแล้วหลังจากพูดคุย มากันด้วยอย่างมีเหตุมีผล
อืม
ถ้าคุณลองดูพื้นที่ที่ลงสมัครรอบที่ผ่านมา
ครับ
ตอนนั้นเราทำข่าวใช่ไหมเป็นคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย ชนกับคุณ ใช่คุณสนธยาป่ะเนี่ยเรารู้จักพื้นที่
ใช่ครับใช่ครับบ้านเก่ากับบ้านใหม่บ้านใหญ่
อืม
แล้วในศึกในพื้นที่ตกลงแล้วคนซึ่งชนะเนี่ย
อืม
เป็นใช่
เป็นก้าวไกล
แค่เป็นก้าวไกลใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือ the enemy of my enemy is my friend ไง
ครับ
ก็มีเพื่อไทยได้บ้างบางเขต
ฮะ อ่า
มี เนี่ยฮะ
คือ
พลังประชารัฐได้บ้าง
ถ้ามองในทฤษฎีนั้นก็คือว่าจริงๆแล้วพรรคการเมืองซึ่งชนะใหญ่รอบที่แล้วก็คือก้าวไกล
ถูก
เพราะฉะนั้นการแสวงหาจุดร่วมในการ มีแบบคนใหม่มาทุบพื้นที่ไปได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ทำให้คุยกันรู้เรื่องนะแต่ว่า
ครับ อ่าอ่า
แต่ว่านี่หมายถึงว่า
เดียวละ
คุณปลื้มกำลังจัดว่าเพื่อไทยอยู่กลุ่มนี้แล้วใช่ไหม กลุ่มพลังประชารัฐกลุ่มรวมไทยสร้างชาติแล้ว
ไม่ใช่ผมคืออย่างนี้พูดตามตรงนะคือการจัดรายการในแต่ละวันเนี่ยนะฮะมันมีดิเลมม่าอย่างมากนะฮะ
อ่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้องการจะชี้ให้เห็นในสิ่งที่เหมือนกับว่าคนเห็นเองได้
ใช่ครับ
ครับ
เขาไม่ได้ไปอยู่คืออย่างนี้เพื่อไทยไม่ได้ไปอยู่พวกพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ฮะ
แต่ว่าถ้าคุณชูวัฒน์จะใช้คำนั้นผมก็จะใช้ คำตรงกันข้าม
อ่า
ก็คือสสรวมไทยสร้างชาติและสสพลังประชารัฐเนี่ยแหละ จะค่อยๆขยับมาอยู่ก๊วนเดียวกับสสเพื่อไทย
อ่าฮะ
แต่ขนาดประโยคเมื่อกี้ยังไม่อยากจะพูดเลย
เออ
เพราะบางเรื่องให้คนค่อยๆเห็นกันเอง
เออ
ในอนาคต
ในสิ่งที่มันค่อยๆ เป็นไปโดยธรรมชาติ
ใครกลืนใครแค่นั้นแหละ
ครับครับเพราะฉะนั้นท่าทีของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะมาร่วมกับเพื่อไทย
ครับมันแค่อยู่ที่ว่าถึงวันโหวตเนี่ยเดี๋ยวจะมาสักกี่คนแล้วก็สวจะมาด้วยหรือไม่
ครับ เออ
คือไอ้ความสวยงามคือที่เราลุ้นกันสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหม
ครับ
ว่าเพื่อไทยจะโดนหลอกหรือเปล่า
อืม
ผมมีความรู้สึกว่ามันจะไม่สนุกขนาดนั้นละ ก็คือว่ามันอาจจะม้วนเดียวจบ
เออ อ๋อ
แล้วก็โหวตได้ เพราะว่าไอ้แบบที่เราคิดว่ามันเป็นซีรีส์ซึ่งเขียนไปแล้วก็ถ่ายไปอ่ะแต่ที่เมื่อวานสื่อเราคุยกันนะชูวัฒน์ผมคิดว่ามันอาจจะไม่น่าตื่นเต้นขนาดนั้น
ครับ เออ เออ ครับไม่ใช่ละครช่องเจ็ดละ
ก็คือเผลอๆก็คือว่าละครการเมืองฉากนี้มันจะจบลงด้วยการที่เศรษฐาได้เป็นนายกจริงๆ
จบ ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรให้เราตื่นเต้นสักพักละ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เป็นรัฐบาลปกติบริหารประเทศแล้วก็เริ่มนิ่งๆเงียบๆแล้ว
ค่ะ
เราต้องไปหาดราม่ากับเรื่องอื่นแทน
ฮะ
เออ
อันนั้นคือ
ก็อาจจะมีเรื่องนโยบายเรื่อง
ครับ
ซึ่งมัน
รัฐธรรมนูญเรื่อง
ครับ
ไม่สนุก
อะไรก็ว่ากันไป
เรื่องนโยบายมันไม่สนุก
เออ ครับ มัน
แต่มัน
พอมันจะได้มันก็ได้เลยเนาะ
จะให้จัดตั้งรัฐบาลกันไป4 ปีเลยไม่ไหวนะ
เออ
ไม่คือละครก็เขาบิ้วอารมณ์ในการติดตามมาว่ามันไม่สามารถจบได้ที่เพื่อไทยตั้งนายกสำเร็จ
เออ ครับ
อุตส่าห์มีพลังชูวิทย์เนี่ยระดับชูวิทย์แฉแล้วเนี่ย
อ่า
เศรษฐาต้องพังดิ
เออชูวิทย์ก็ออกมายอมแล้วไง
แล้วถ้าเศรษฐาไม่พังเนี่ยอ้าวพลังชูวิทย์หายไปไหนอ่ะ
เออ
คือแบบคุณชูวัฒน์เก็ตป่ะ
ฮะเก็ต
เราคาดหวังสูงมากว่าเกมเนี้ยมันจะไม่จบลงง่ายๆในฐานะคนที่ตามข่าวดราม่าการเมืองมาโดยตลอดแต่เผลอๆมันอาจจะจบลงง่ายๆจริงๆ
เออ ครับ เออ
ตามคาดทั้งหมดเลย
ครับ
ตั้งแต่ก่อนและหลังเลือกตั้งว่าในที่สุดก้าวไกลไม่ได้เป็น
ครับ ครับ
แล้วเพื่อไทยได้เป็น
แต่เชื่อเถอะว่าซีรีส์นี้มันไม่ได้จบ16ตอนมันเป็นมหากาพย์มันมีซีซั่น2ซีซั่น3 แน่นอนจะตั้งครม.การคุยเรื่องนโยบายจะปฏิรูปกองทัพ
เออ ครับ ฮะ
พรรคร่วมเอาไหม
ครับ
มันยังจะทะเลาะกันอีกเยอะ
อืม
อันนั้นก็คงจะมี
รวมทั้งรัฐธรรมนูญแก้หมวด1หมวด2ไหมพอพ้นไป9เดือนก้าวไกลขยับไหมเพราะสวเปลี่ยนชุดแล้วนี่
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวนะ
ก้าวไกลขยับไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ยังมีอีกเยอะ
ไม่มีแก้ฮะหมวดหนึ่งหมวดสองไม่มีแก้คุณคิดว่าจะบ้าหรือเปล่า ยิ่งเป็นรัฐบาลนี้ยิ่งไม่มีทางแต่